คู่สมรสที่มีบุตรยากเนี่ยนะครับทั่วๆไปก่อนก็เกิดจากตัวทั้งพ่อทั้งแม่เองในด้านโครงสร้างหรือด้านสรีรวิทยานี่นะครับก็เป็นประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเคสนะครับเราก็จะรักษาตามขั้นตอนแรกนี้ก็คงจะต้องแบบว่าควบคุมการตกไข่ให้ดีและให้เขาไปมีเพศสัมพันธ์กันเอง ประมาณสัก 3-6 เดือนหรืออย่างน้อยๆก็ถ้าอยู่ด้วยกันเองโดยไม่ต้องรักษานี่ก็เอาปีหนึ่ง นะครับเมื่อเรารักษาเขาโดยการกำหนดวันที่ถูกต้องให้มีเพศสัมพันธ์แล้วยังไม่ได้ลูกเราจึงจะเอามาทำการรักษาด้วยวิธีการของการผสมเทียมนะฮะซึ่งเราเรียกว่า IUI ในปัจจุบันนี้นะครับการทำ IUI นี่ก็เป็นการนำเชื้ออสุจิของผู้ชายนะครับ มาคัดล้างให้ดีแล้วก็ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกของผู้หญิงนะครับตอนนี้รักษาไปสัก 3-6 รอบเดือนถ้าไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนี่เราจึงจะหาสาเหตุอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่าคราวนี้จะต้องมีการผ่าตัดตรวจอะไรอยู่ต่างๆทางฝ่ายหญิงนะครับ หรือตรวจไปถึงระดับของยีนหรือโครโมโซมของผู้เป็นพ่อและแม่ แล้วก็ค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปคือสภาวะการทำเด็กหลอดแก้วนั่นเองครับ โดยทั่วๆไปนี่รังไข่จะหยุดทำงานในช่วงอายุประมาณ 50 ปีขึ้นไปนะครับหรือบางทีก็น้อยกว่านั้นก็มีเช่น 3-5 ปีก็พบได้ อันนี้ถ้ารังไข่หยุดทำงานแล้วนี่ก็ ไม่สามารถให้กำเนิดบุตรได้ด้วยตัวเองแล้วครับอันนี้ก็คงจะต้องใช้ไข่ที่เขาบริจาคมานะครับแล้วมาทำปฏิสนธิกับเชื้ออสุจิของสามีแล้วก็ใส่เข้าไปในโพรงมดลูกของ คนที่มีรังไข่ฝ่อนั้นนะครับ ก็เกิดเป็นลูกได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเราในหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของความชำนาญและความเชี่ยวชาญทางการแพทย์เฉพาะทางนะครับ โดยเฉพาะการมีบุตรยาก รวมทั้งเทคโนโลยีในเรื่องเกี่ยวกับการเจริญพันธุ์นะครับ ว่าจะมีขั้นตอนและก็เหตุปัจจัยอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ในสมัยก่อนนะครับเชื้ออสุจิที่ไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับมีจำนวนน้อยหรือไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือ หรือไม่มีเชื้ออสุจิแต่มีอยู่ในลูกอัณฑะเนี่ยในสมัยก่อนนี้เราไม่มีทางรักษาให้เขามีลูกได้ด้วยตัวเองนะครับ เราก็ต้องใช้เชื้ออสุจิผู้บริจาค แต่ถ้าในปัจจุบันนี้นะครับเรามีเทคโนโลยีช่วยเจริญพันธุ์ซึ่งกำลังฮิตกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเราสามารถทำให้คนที่มีเชื้ออสุจิน้อยๆเคลื่อนไหวไม่ได้ หรือมีอสุจิแต่อยู่ในลูกอัณฑะนะครับ สามารถทำให้เกิดบุตรได้ด้วยตัวเขาเองได้ นะครับในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นการใช้เชื้อบริจาคนี่ก็น้อยลงน้อยลง ยกเว้นในบางรายที่คู่สมรสนั้นเขายินดีที่จะใช้เชื้อบริจาค เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการทำเด็กหลอดแก้วหนึ่งก็ค่อนข้างสูง แต่ถ้าใช้เชื้อบริจาคนี้ค่าใช้จ่ายมันจะลดลงหลายเท่าตัวนะครับ ถ้าทำเด็กหลอดแก้วไม่ติดนี่ครับเราก็จะสามารถรู้สาเหตุได้ค่อนข้างเยอะขึ้นกว่าเดิมมาก เช่น เราจะรู้ถึงคุณภาพของตัวไข่ นะครับ คุณภาพของตัวอสุจิ แล้วก็คุณภาพของตัวอ่อน สาเหตุที่ตัวอ่อนไม่ดีนะฮะ เช่นเป็นโครโมโซมไหมที่ผิดปกติ หรือเป็นยีนที่ปกติได้ เราก็จะแก้ไขตามสาเหตุนั้น นะครับ เช่น แต่ก็มีบางรายนะครับที่ตัวอ่อนก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ไข่ก็ไม่เป็นอะไรเชื้ออสุจิก็ไม่เป็นอะไร แต่เราใส่เข้าไปแล้วก็ไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น นะครับ สืบเนื่องจากสภาวะมดลูกเขาอาจจะไม่ดี ก็เลยมีสภาวะอันที่ 3 เกิดขึ้นก็คือภาวะอุ้มบุญ นั่นคือเราต้องเอาตัวอ่อนของคู่สมรสนั้นไปฝากไว้กับผู้หญิงที่เขามีมดลูกที่สมบูรณ์นะครับ ผู้หญิงคนนั้นเราเรียกว่าผู้หญิงอุ้มบุญ การอุ้มบุญนี้ต้องผ่านกระบวนการของเด็กหลอดแก้วนะครับ คือต้องเอาเชื้อตัวอ่อน จากพ่อแม่เขานี่มาเลี้ยงในหลอดทดลองนะครับ เมื่อเป็นตัวอ่อนในระยะที่เราต้องการแล้ว เราไปเตรียมมดลูกพร้อมๆกันนะครับ ไปใส่ในมดลูกของผู้ที่อุ้มบุญอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้เขาอยู่ในมดลูกของผู้อุ้มบุญ ถ้าเกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ก็เจริญเติบโตจนกระทั่งถึงการคลอด
ปัญหาของอุ้มบุญเนี่ยเป็นปัญหาก็เหมือนกับทุกปัญหาของสังคมไทยอะค่ะว่าเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งโผล่มานิดเดียวแต่จริงแล้วปัญหาใหญ่อยู่ข้างล่าง ปัญหาอะไรคะปัญหาที่ทำให้ต้องอุ้มบุญ ปัญหาเศรษฐกิจ นะคะก็คือเรายากจนนะคะซึ่งการอุ้มบุญเนี่ย จะไปเป็นประเทศที่ยากจนอินเดีย นะคะไทย รัสเซียนะคะประเทศที่ยากจนก็คือมีคุณแม่ที่ ยังไม่มีงานทำอุ้มบุญก็ยังดีกว่าอยู่เปล่าๆนะคะอันนี้จะมีเป็นปัญหาของหลายระบบทีเดียวนะคะระบบของกฎหมายยังไม่แข็งแรงคนเข้ามาโอ้มาทำเด็กหลอดแก้วเด็กอุ้มบุญเยอะแยะนะคะแต่ยังไม่สามารถจะเอาผิดได้นะอย่างปัจจุบันก็ยังมีที่ข่าวนะคะ พอญี่ปุ่นมีลูกหลายคนยังไม่สามารถเอาผิดได้เพราะว่า ยังไม่รู้จะมีข้อหาอะไรนะคะต้องไปพลิกกฎหมายดูนะคะ ฉะนั้นส่วนที่เกี่ยวข้องนี่จะมีหลายส่วนการศึกษา นะคะคนอุ้มบุญไม่รู้หรอกว่าการตั้งครรภ์เนี่ย จะมีอันตรายต่อตัวเองยังไง คือบางคนอาจจะคิดว่า ก็ท้องง่ายๆเราเคยท้องนะคะแต่การอุ้มบุญไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเนื่องจากเอาอสุจิ กับไข่ของคนอื่นมาในร่างกายเรา ร่างกายเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมมีการกระตุ้น นะคะกระตุ้น มดลูกให้เตรียมพร้อมนะคะตรงนี้ต้องใช้ฮอร์โมนเข้าไปซึ่งอาจจะเกิดอันตราย ต่อตัวเองได้หรือว่าอสุจิกับไข่ของคนอื่นมาอยู่กับร่างกายเราก็เหมือนกับเราท้องอาจจะเหมือนกับเราท้องแรกอาจจะเกิดอันตรายครรภ์เป็นพิษอะไรได้ตรงนี้นี่ หญิงที่อุ้มบุญก็อาจจะไม่รู้เพราะว่าระดับการศึกษาอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นเป็นต้นนะคะ สรุปว่าปัญหาการอุ้มบุญเนี่ยเป็นปัญหาของไม่ใช่แพทยสภาอย่างเดียวนะคะแต่เป็นปัญหาของทั้งสังคมซึ่งเราจะต้องดูแลเอาใจใส่กันนะคะแล้วก็แสดงว่าคนเราเนี่ยไม่ได้ คือบางเรื่องเนี่ยจะไม่เป็นข่าวขึ้นมาคือจริงๆคงจะเกิดมานานแล้วนะคะจะไม่เป็นข่าวขึ้นมาจนเป็นข่าวที่สะเทือนใจสังคมถึงสนใจ ซึ่งสังคมไทยเป็นอย่างนี้หลายๆเรื่อง เมื่อไหร่ที่เป็นข่าวขึ้นมาก็เหมือนภูเขาน้ำแข็งโผล่ขึ้นมาเอาก็สนใจฮือฮากันไปทีหนึ่งแต่ไม่ได้แก้ไขปัญหาทั้งระบบนะคะอาจจะแก้ไขปัญหา พื้นๆไปแล้วก็จบไปฉะนั้นจริงๆการที่ จะให้หลายๆปัญหาของเราเนี่ยได้รับการแก้ไขต้องแก้ทั้งระบบต้องมาดูรากเหง้าคืออะไรนะคะปัญหาคืออะไรอย่าดูแต่เพราะว่าเด็กถูกทิ้งเพราะอุ้มบุญนะคะฉะนั้นก็คือ เรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องมีการวิเคราะห์เป็นระบบแล้วก็ลงแก้ไขเป็นระบบเพื่อจะให้เกิดเป็นการแก้ไขที่ยั่งยืนและถาวรนะคะ
ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าการจะมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมายทีเดียวแต่ว่าก็ต้องมีความพร้อมหลายๆด้านด้วยกันนะครับทั้งในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับเรื่องของการมีสุขภาพที่แข็งแรงเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของภาวะความเครียดและก็ที่สำคัญเรื่องของอาหารการกินซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีสิ่งเจือปนมากมายทีเดียวซึ่งล้วนแล้วแต่มีผลต่อการตั้งครรภ์อย่างยิ่งนะครับ ในช่วงหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องของการฟ้องร้องคดีอุ้มบุญนะครับซึ่งก็นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงและก็การตื่นตระหนกตื่นตัวครั้งใหญ่ของสังคมไทยนะครับว่าจะมีขั้นตอนจะมีกฎเกณฑ์ทั้งในเรื่องของเทคนิคและความก้าวหน้าทางการแพทย์ในเรื่องของการเจริญพันธุ์จะมีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันและก็ในโลกอนาคตอย่างไรติดตามในช่วงหน้าครับ